สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's FPL อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี้ยจะพามาดูว่าสำหรับเกม week ที่ 7 นะครับ Team Selection หรือ Draft ของทีมผมเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง เลือกใครลงสนามเอาไปเก็บคะแนนในเกม week ที่ 7 นะครับ แต่ก่อนจะไปดู draft ของเกม week ที่7อะเนาะเดี๋ยวไปรีวิวคะแนนของเกม week ที่ 6 ของทีมผมก่อนละกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าผิดหวังมากครับสำหรับเกม week นี้ ถือว่าเป็นลูกศรแดง 2 สัปดาห์ติดกันแล้วนะครับสำหรับทีมผม week ที่แล้วก็ลูกศรแดง week นี้ก็ลูกศรแดงนะครับสำหรับในเกม week ที่ 6 ที่ผ่านมาครับ average ของคะแนนอะอยู่ที่ 43 คะแนนเนาะซึ่งดูทีมผมสิครับโหมันน่าเศร้ามาก มันน่าเศร้าจริงๆครับผมได้ 33 คะแนน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยไปถึง 10 คะแนน โดยเกณฑ์ที่ผมวางไว้ก็อยากจะให้ไม่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับอยากจะให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือแย่ที่สุดก็เท่ากับค่าเฉลี่ย week นี้นี่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 10 คะแนนเลย ส่งผลให้คะแนนรวมตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 394 คะแนนแล้วนะครับ แล้วก็จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย rank ผมอยู่ราวๆสัก 360,000 ตอนนี้กระโดดร่วงทิ้งดิ่งลงไปอยู่เกือบ 700,000 เลยนะครับ อยู่ที่ 698,000 กว่าๆก็ถือว่าน่าเศร้ามากๆนะครับสำหรับเกม week ที่6ของผมก็ถือว่าต้องตั้งสมาธิแล้วก็กว่าจะ move on จากเกม week ที่ 6 ออกมาได้ว่าคะแนนน้อยมากเนี่ยใช้เวลาอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันครับว่าเราผิดพลาดอะไรตรงไหนบ้างยังไงเนาะ team value เนี่ยอยู่ที่ 99.4 แล้วก็มีเงินคงเหลือไว้ที่ 1.4 นะครับลองไปไล่ดูในรายตำแหน่งเลย week ที่6ก็เป็นเกมแรกที่ผมเอาฟอสเตอร์ลงแทนซานเชสนะครับแล้วฟอสเตอร์ก็ได้ 3 คะแนนเนาะเก็บ clean sheet ไม่ได้แต่ก็ได้คะแนนจากการเซฟมาเพิ่ม 1 คะแนน ส่วนในแผงหลัง 4 ตัวเนี่ยมีการทำคะแนนคนเดียวก็คือลูคัสดีนนะครับเก็บ clean sheet มาได้แต่เจ้าตัวก็ไปโดนใบเหลืองซะงั้นก็เลยได้มาที่ 5 คะแนน ส่วนชอดาฟฟี่หรือเทรนต์เนี่ยก็เก็บ clean sheet ไม่ได้เลยนะครับเทรนต์ก็มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยชอก็เหมือนกันก็มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะครับชอนี่เรียกได้ว่าลงไปแค่แบบครึ่งชั่วโมงเองนะครับก็ถือว่าทำคะแนนไปได้คะแนนเดียวก็ตามนั้นนะครับมันมีปัญหาการบาดเจ็บให้มาต้องรบกวน ส่วนในเกมแดนกลางนะครับ4ตัวเลือก Captain เป็นมาเน่นะครับมาเน่ก็ไม่ทำอีกแล้วนะครับนัดนี้ก็ถือว่าผิดหวังกับ Captain ไปนะครับตัวที่ทำก็เป็นเดมไรเกรนะครับได้ assist ด้วยส่วนเบนราม่ากับเฟอร์นันเดสเนี่ยก็ยังไม่ทำเนาะเฟอร์นันเดสเนี่ยเกือบจะทำแล้วแต่ทำพลาดเนาะไปยิงจุดโทษไม่เข้านะครับพลาดลูกจุดโทษก็ถือว่าน่าจะเสียความมั่นใจเนาะไปย่างโรนัลโดยิงมาด้วย แล้วก็ยังจะยิงพลาดอีกด้วยนะครับไม่รู้ว่าลูกต่อไปเนี่ยจะเป็นโรนัลโดยิงหรือเปล่า ก็ต้องจับตามองดีๆสำหรับเฟอร์นันเดสตอนนี้รู้สึกว่า value เขาจะลดลงมาเหลือ 11.9 ซึ่งผมก็ยังมองว่าราคาตอนนี้มันสูงเกินกว่ามูลค่าของตัวเฟอร์นันเดสจริงๆแล้วเพราะว่าตั้งแต่มีโรนัลโดเข้ามาเนี่ยเฟอร์นันเดสก็ลงมาเล่นต่ำขึ้น แล้วก็เขาทำประตูหรือทำผลงานได้จริงๆก็แค่นัดเปิดสนามนัดเดียวนะครับอีก 3-4 เกมที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับมีบทบาทอยู่บ้างนะครับคู่หน้าโอบาเมยองกับปุกกิก็มีคนใดคนหนึ่งยิงก็คือโอบาเมยองนะครับยิงได้ส่วนปุกกิเนี่ยนัดที่แล้วไม่ยิงก็คงไม่เป็นไรนะครับบุกไปเยือนทีมแข็งแกร่งกว่านะครับนอริชในเกมเยือนก็ยังไม่น่าไว้ใจเกมในบ้านก็ไม่น่าไว้ใจนั่นแหละเพราะนั้นปุกกินัดนี้ไม่ยิงก็ถือว่าไม่ได้ผิดฟอร์มอะไร อีกตัวหนึ่งที่เจ็บไปก็คือแบมฟอร์ดนะครับแบมฟอร์ดเนี่ยผมยังไม่ได้ขายออกไป เพราะว่าหลังจาก game week ที่ 7 ไปเนี่ยก่อนจะถึง game week ที่ 8 เนี่ยมันจะมีเบรกทีมชาติ ผมก็ยังลุ้นว่าเดี๋ยวรอดูหลังเบรกทีมชาตินะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเขาจะหายเจ็บกลับมาไหมถ้ายังไม่หายเจ็บกลับมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดแผน transfer แบมฟอร์ดนะครับพอพูดถึงเรื่อง transfer เนาะเดี๋ยวก็ไปดูสัปดาห์นี้ครับว่าผมเล็งที่จะ transfer ใครเข้าบ้างใครออกบ้างนะครับสำหรับ potential transfer ของสัปดาห์นี้ผมเล็งไว้ 3 ตัวเนาะแก้ปัญหาตัวหนึ่งก็คือลุคชอนะครับเป็นกองหลังของแมนยูที่ fixture หลังจากนี้ค่อนข้างจะยากละเป็นการแนะนำเชิงเดียวกับที่ผมแนะนำไปในคลิป watchlist นะครับว่า fixture ของแมนยูหลังจากนี้จะค่อนข้างยากเลยทีเดียวและลุคชอก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ด้วยไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนผลงานของเจ้าตัวเองก็ยังไม่ค่อยได้ clean sheet แล้วก็ attacking return เนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ก็เลยมองว่าจะขายลุคชอนะครับตัวที่2เนี่ยเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่า bruno fernandes ตอนนี้มูลค่าเนี่ยมันค่อนข้างจะ over ไปหน่อยมูลค่าของตัวเขาจริงๆมันน่าจะไม่ใช่ 11.9 แล้วละครับสัปดาห์ที่แล้วมันอยู่ 12 เนาะสัปดาห์นี้ก็ลดลงมา 0.1 เนาะเหลือที่ 11.9 ผมก็เล็งๆไว้ว่าจะขาย bruno fernandes นะครับส่วนคนที่ 3 นี่คือเทรนต์อาร์โนนะครับไม่รู้ว่าเจ็บนานขนาดไหนแล้วก็ในใจลึกๆเนี่ยอยากจะ trade ตัวแมนซิตี้กับตัวของเชลซีเข้ามาในกองหลังนะครับเทรนต์อาร์โนเนี่ยเป็นกองหลังพรีเมียมราคาค่อนข้างแพงก็เลยเล็งไว้ว่าอาจจะ trade อาร์โนออกนะครับทีนี้พอ 3 ตัวที่ trade ออกเป็นกองกลางกับกองหลังเนาะผมก็เลือกกองหลังของเชลซีมาตามคลิป watchlist ที่แนะนำไปเหมือนเดิมครับโรดิเกอร์กับอลองโซนะครับเป็นตัวที่น่าลุ้นที่จะซื้อเข้ามาอีกตัวหนึ่งที่เล็งๆไว้ก็คือแอสปิกูเอตานะครับอยากจะต้องขอฟัง press conference หน่อยว่าตัวอลองโซเนี่ยเขาจะได้ลงชัวร์100%อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่านัดล่าสุดที่เป็นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเบนชีเวลก็สลับกันลงกับอลองโซแล้วนะครับก็ดูจะเสี่ยงๆนะสำหรับอลองโซก็เลยอาจจะมองที่อลองโซโรดิเกอร์หรือตัวสอดแทรกคืออาสปิกูเอตาเนาะแต่อาสปิกูเอตาเนี่ยยังเป็นตัวที่ผมมองผ่านๆอยู่ก็เล็งไว้ที่ 2 ตัวนี้สำหรับกองหลังในส่วนของกองกลางถ้าจะมาแทน bruno fernandes ตรงนี้ผมเล็งไปที่ซอนฮึงมินนะครับก็จะประหยัดมาได้ 1.9 เนาะบรูโน่ 11.9 ซอนมิน 10.0 save เงินมาได้เผื่อเอาไปอัปเกรดกองหน้ามาเป็นลูกากูหรืออะไรก็ว่าไปตัวเลือกของผมในสัปดาห์นี้ก็คงจะมีประมาณนี้ทีนี้พอตัวเลือกมีประมาณนี้ผมไม่ได้มี transfer เก็บมาเนาะสัปดาห์นี้ผมใช้ transfer ได้ 1 ครั้งผมก็คงจะเล็งเปลี่ยนลุคชอไปแล้วก็แทนด้วยโรดิเกอร์นะครับก็เปลี่ยนกองหลังตรงตามตำแหน่งกันไปก็เป็นกองหลังระดับ 5 ล้านกว่าๆนะครับสลับกันส่วน bench boost หรือชิปต่างๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้ใช้ในสัปดาห์นี้นะครับแผนที่เลือกลงเนี่ยก็เลือกลงเป็น 3-5-2 นะครับไปรีวิวคู่หน้าก่อนคู่หน้านี่ก็เป็นคู่หน้าคู่เดิมเลยนะครับโอบาเมยังกับปุกกิปุกกินันนี้ก็ได้เตะกับทีมเล็กแล้วเนาะเบอร์ลี่แต่ไปเยือนหน่อยลุ้นเขายิงได้นะครับลุ้นเจอทีมเล็กเนี่ยผมก็ลุ้นปุกกิยิงทุกนัดนะครับเพราะช่วงหลังๆเนี่ยปุกกิ fixture ค่อนข้างดีส่วนโอบาเมยองเนี่ยไปเยือนไบรตันอาร์เซนอลก็ค่อนข้างจะกลับมาแล้วนะครับอาจจะลุ้นยิงได้นะถ้านัดนี้อาร์เซนอลยิงไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยผมก็จะได้2 clean sheet สำหรับดัฟฟี่กับซันเชสที่เป็นกองหลังกับโกนะครับแดนกลางเนี่ยเอาบราวฮิลลงมานะครับเป็นตัวหลักเพราะว่าเจอนอริชนะครับเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับนอริชส่วนที่เหลือ 4 ตัวเนี่ยก็เป็นเบนรามาเกรเฟอร์นันเดสมาเน่เป็นตัวเดิมๆนะครับกัปตันตอนนี้เลือกเป็น bruno fernandes ไว้นะครับเตะในบ้านกับเอเวอร์ตันมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับส่วนรองกัปตันเนี่ยผมขอฉีกหน่อยไปใส่ที่บราวฮิลนะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าหลังนอริชเนี่ยค่อนข้างรั่วเลยขอฉีกไปใส่ที่บราวฮิลนะครับหลัง 3 ตัวนี้เป็นดาฟฟี่โรดิเกอร์ซื้อมาใหม่แล้วก็ลูคัสตีนนะครับโกเนี่ยนัดนี้สวิตช์กลับมาใช้ ซานเชสนะครับส่วนในตัวสำรองเนี่ยผมเสี่ยงมากนะครับเพราะเจ็บอยู่ 2 ตัวก็คือเทรนต์อาร์โนกับแบมฟอร์ดตัวที่เหลืออีกตัวหนึ่งก็คืออาไมตี้ซึ่งอาไมตี้เนี่ยไม่น่าจะได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ผมเล่นเสี่ยงก็คือเลือกที่จะไม่มีตัวสำรองแล้วก็คิดว่า11ตัวนี้ได้ลงตัวจริงแน่นอนเป็นไม้เสี่ยงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกทีมนะครับเดี๋ยวยังไงรอดู press conference รอดูโค้งสุดท้ายทีหนึ่งว่าเผื่อมีใครบาดเจ็บฉุกเฉินขึ้นมาแล้วผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับยังไงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ล็อกทีมนะครับหน้าตาของทีมก็คงจะเป็นประมาณนี้ไม่น่าจะหนีไปกว่านี้มากสำหรับการสู้ศึกในเกม week ที่ 7 ของผมนะครับยังไงคลิป Team Selection ของ Gameweek ที่ 7 ของทีมผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับวอนให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทีมผมหน่อยเนาะเพราะว่าหัวลูกศรแดงที่มา 2 สัปดาห์แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย week 6เนี่ยได้ 33 คะแนนเองเศร้ามากเลยครับจริงๆปากก็บอกนะว่า move on ได้แล้วตอนนี้ก็ยังเศร้าๆอยู่แต่ก็นะสู้กันต่อไปมันเป็นเกมระยะยาว 38 week เป็นเกมมาราธอนนะครับและยังไงชิป wild card ผมก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะก็เอาไว้ลุ้นใช้ช่วง week 10 กว่าๆค่อยใช้ wild card วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ดูคลิปจบแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆ Happy Fantasy นะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ